สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะก็ลงมาเตรียมแปลงปลูกนะคะ ดอกคัตเตอร์สีขาวที่สั่งจากพี่เอกนั่นล่ะค่ะ คือน้องนะคะแบ่งปลูกแม่นบ่ค่ะ เพราะว่าเตรียมแปลงไว้อะมันพอแค่ดอกมะกะเร็ตซื่อๆค่ะ แต่คัตเตอร์อะบ่พอนะคะน้องก็เลยลงมาเสียค่ะ รอบเช้านะคะ เสียไปผู้เดียวได้นิดเดียวค่ะ ลูกตื่นนะคะบัดนี้นี่รอบสองนะคะยายมาซอยนะคะสองแรงแข็งขันค่ะก็ได้ประมาณเติบหนึ่งนะคะบัดที่นี่เอาไปเอามานะคะฟ้าครึ้มก็มาค่ะ ก็เลยย้านบ่ได้ปลูกนะคะยายก็เลยว่างั้นเอาจั่งซี้ซะ คนหนึ่งนะเสียหญ้าไป อีกคนหนึ่งเตรียมแปลงแล้วก็ปลูกไปนำเสียไปนำปลูกไปนำนะคะบัดทีนี้ก็เลยว่าเออเอาจั่งซั้นก็ได้ยายเฮ็ดจั่งซั้นก็ถูกอยู่บัดทีนี้นะคะน้องเป็นคนเสียยายนะคะ เป็นคนก่นเตรียมแปลงนะคะที่จะปลูกแล้วยายนะคะ นี่เป็นไดมืออาชีพเขาเฮ็ดกันจั่งซี้ล่ะค่ะใช้แรงงานผู้เฒ่านะคะ และแล้วนะคะก็ปลูกบ่เสร็จดอกค่ะ ปลูกไปนะคะ แล้วก็ฝนก็ลงก็เลยพากันหนีขึ้นมาค่ะด้วยความที่ว่าน้องนะคะสั่งดอกคัตเตอร์ขาวมาหลายนะคะน้องก็เลยแบ่งเป็นสองมัดมาที่นี่นะคะ มัดแรกน่ะหมดแล้วก็คือที่ปลูกนี่แหละค่ะ มัดที่สองก็เลยเอาไว้มื้อถัดไปนะคะ นี่เบิ่งค่ะ เป็นไดเปียก เปียกคักเปียกแน่จื้นคักนะคะ ขี้กระเดือนก็ออกมาค่ะ มาเล่นน้ำนะคะ และมื้ออื่นนะคะ มาปลูกใหม่กันค่ะ